ค่ะยังอยู่ในเรื่องของสื่อนะคะ ซึ่งปัจจุบันค่ะผู้คนส่วนใหญ่นะคะ ก็เลือกใช้สื่อสังคมออนไลน์ ในการรับข้อมูลข่าวสารต่างๆค่ะ รวมไปถึงการใช้บริการธุรกรรมทางการเงินค่ะ โดยก็จะมีมิจฉาชีพออนไลน์เกิดขึ้นนะคะ ก็จะมีผู้คนค่ะตกเป็นเหยื่อสูญเสียทรัพย์สินเป็นจำนวนมากค่ะ ด้านสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ก็ได้แจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนค่ะระมัดระวังในการทำธุรกรรมการเงินทางออนไลน์ค่ะ บนแพลตฟอร์มต่างๆค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ใช้งานบนแพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วก็พี่น้องประชาชนค่ะ ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพหรือว่าภัยไซเบอร์นั่นเองค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามได้จากรายงาน
ในยุคที่เทคโนโลยีมีบทบาทกับผู้คนมากขึ้น ผ่านการใช้งานสื่อต่างๆ บนโลกออนไลน์ที่ไม่ได้มีแค่สื่อเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงบริการอื่นๆ ที่ครอบคลุมชีวิตประจำวันของผู้ใช้งาน รวมถึงธุรกรรมทางการเงิน ซึ่งทำให้เกิดมิจฉาชีพออนไลน์กลายเป็นภัยไซเบอร์รูปแบบหนึ่ง ที่มีผู้คนตกเป็นเหยื่อ ส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก นางสาวอานิสะเงาะแม่ค้าขายน้ำปั่น ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพออนไลน์จากการสั่งสินค้าแต่ไม่ได้รับสินค้าเล่าว่าได้สั่งลูกตาลจากกลุ่มขายของใน Facebook เห็นว่าแม่ค้าโพสต์ขายลูกตาลในราคาถูก จึงตัดสินใจสั่งซื้อในราคา 2,000 กว่าบาท เพื่อที่จะนำมาขายที่ร้าน แต่หลังจากโอนเงินไปแล้ว ทางต้นโพสต์ก็ได้บล็อก Facebook หนีไป จึงได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินคดี
สั่งลูกตาลสดเป็นลูกตาลสดอะค่ะ ใช่เราขายน้ำลูกตาลปั่นไงที่ร้าน สั่งจากสงขลาแชทใน Facebook เขาโพสต์ใช่เขาโพสต์แล้วเราก็บอกว่าอุ้ยลูกตาลเยอะเราสนใจ แต่ว่าเราไม่ได้ inbox เขานะเขา inbox หาเรา แล้วเขาโทรหาเราด้วย ว่าเขาก็ส่งรูปมาเนี่ยกำลังจะส่งนะเขา เช็คเครดิตเขาได้นะนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ไง เพราะว่าส่งจริงใช่ไหมคะเราก็ถามนะพอเขาจะเป็นลูกค้านะเราก็ถามแหละ เขาก็ตอบแหละส่งจริงนู่นนี่นั่นแล้วก็ โอเค ก็โอนไปเพราะว่าเราก็เชื่อใจอะนะลูกตาลสดอะเขาไม่น่าจะหลอกอะไรแบบนี้ไง
สถานีตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีเปิดเผยข้อมูลสถิติคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับพรบว่าด้วยการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2560 ตั้งแต่ปี 2565 จนถึงปี 2567 ในพื้นที่อำเภอเมืองปัตตานี มีคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีจำนวน 1,924 คดี สร้างมูลค่าความเสียหายสูงถึง 111 ล้านบาท
ขณะนี้นะครับภัยที่กำลังคุกคามพี่น้องประชาชนอยู่นะครับโดยที่พี่น้องอาจจะไม่รู้ตัวนั่นก็คือภัยทางฉ้อโกงทางออนไลน์นะครับมีผู้ถูกหลอก สูญเสียทรัพย์สิน ไปทั้งสิ้นเฉพาะมาแจ้งความร้องทุกข์ ต่อตำรวจนะครับ 1,924 ราย มูลค่าความเสียหาย 111 ล้านบาทเศษนะครับนี่คือ ที่มาแจ้งความที่ไม่มาแจ้งความก็มีอีกเยอะนะครับ เนื่องจากอาจจะเสียหายน้อยนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะอยากจะให้มาแจ้งความร้องทุกข์นะครับ เพื่อจะได้ตัดวงจร ในการที่จะเขาจะไปหลอกลวงคนอื่นอีก ที่พบมากที่สุดก็คือ หลอกให้ลงทุน โดยอ้างว่าลงทุนน้อยได้กำไรสูงเวลาสั้นนะครับ เช่น เพียงแค่ ร่วมกิจกรรมกดไลค์กดแชร์ในโซเชียล แล้วก็จะได้กำไรทันทีเลยนะครับ มีผู้เสียหาย หลายรายมากนะครับ
ขณะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้แจ้งเตือนประชาชนหลังจากได้มีมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยการติดต่อเหยื่อผ่านสื่อโซเชียลตามแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อหลอกให้โอนเงิน ซึ่งมิจฉาชีพจะใช้กลลวง3หลอก ได้แก่หลอกให้กลัว หลอกให้โลภ และหลอกให้หลง เพื่อให้เหยื่อตายใจ
ถ้าเป็นเจ้าที่ของรัฐไม่มีหน่วยงานไหนที่จะติดต่อทางท่านทางโซเชียลหรือทางแพลตฟอร์มต่างๆ ทางไลน์ทาง Facebook ไม่มีนะครับ ถ้ามีสิ่งเหล่านี้ ท่านตัดการพูดคุยได้เลยนะครับ ท่านยังคาใจสงสัยอยู่ เชิญไปที่สถานีตำรวจใกล้บ้านของท่านนะครับนำเรื่อง ดังกล่าวนี้ไปสอบถาม ถ้าท่านสงสัยว่าท่านถูกหลอกแน่นอนนะครับ สิ่งแรกที่ท่านจะต้องทำก็คือ กดโทรศัพท์เลยครับ 1441 นะครับ ซึ่งเป็นสายด่วนทางออนไลน์ ซึ่งทางรัฐบาลร่วมกับทุกภาคีเครือข่าย ในการที่จะสกัดรับเรื่องร้องทุกข์แล้วก็ปิดบัญชีก่อนทันที แล้วท่านจะได้รับ ความจริง
ทั้งนี้ประชาชนควรให้ความสำคัญในการรู้เท่าทันสื่อ เพื่อให้ตนเองไม่ตกเป็นเหยื่อของภัยไซเบอร์ ในขณะเดียวกันหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ต่างก็เร่งสร้างการรับรู้แก่ประชาชน เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้อง และมีภูมิคุ้มกันในการใช้สื่อโซเชียลในยุคดิจิทัล